Fallout นี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงเนื้อหามาจากวิดีโอเกม แล้วประสบความสำเร็จที่สุดเรื่องหนึ่งครับ Fallout ครับเล่าถึงเหตุการณ์ Post Apocalypse หรือเหตุการณ์หลังจากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น โดยตั้งคำถามถึงอารยธรรมของมนุษย์ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นแบบใด การระเบิดครั้งแรกครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2077 โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยครับรัฐบาลได้ร่วมมือกับบริษัทอย่าง Vault-Tec สร้างหลุมหลบภัยขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนที่มีทุนทรัพย์ ซื้อและจับจองพื้นที่อยู่ในหลุมหลบภัยกัน และร่วมกันสร้างอารยธรรมขึ้นมาอีกครั้งครับ ถ้าฟังมาถึงจุดนี้ครับหลายๆคนอาจจะคิดว่านั่นเป็นไอเดียที่ดีมากเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่คุณอย่าลืมสิครับโลกเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถูกปะบริษัทอย่าง Vault-Tec ครับได้ขายแคมเปญวันสิ้นโลกให้แก่คนที่มีเงินได้ซื้อหลุมหลบภัยกัน แล้วคนที่ไม่มีเงินครับ สมมุตินะครับสมมุติถ้าผมบอกว่าไอ้เรื่องระเบิดนิวเคลียร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับมันเป็นฝีมือของรัฐบาลร่วมกับบริษัทที่ผลิตหลุมหลบภัยอย่าง Vault-Tec คุณจะเชื่อปะ ลองฟังและคิดตามนะครับไอโครงการของ Vault-Tec นะครับจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าไม่มีข่าวที่ว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น จนกระทั่งมันเกิดขึ้นมาจริงถูกไหมล่ะครับ Vault-Tec ครับมีจุดประสงค์อะไรกันแน่เขาแค่ต้องการหาผลกำไร หรือว่าเขามีอะไรแฝงไว้อยู่หรือเปล่าที่เรารู้จากในซีรีส์ครับคือเป้าหมายหลักของ Vault ที่ 33 นะครับคือการสร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นมาบนผิวโลกโดยปราศจากความขัดแย้งและสงคราม หรือปราศจากผู้ที่เห็นต่างกันแน่ครับ Vault-Tec ครับกระจายตัวอยู่หลายจุดในพื้นที่ของสหรัฐ แล้วในซีรีส์นะครับเล่าถึงสถานการณ์ใน Vault ที่ 33 ไอเดียอยู่ที่นี่ครับคือ Vault อีก 2 จุดใกล้เคียงกันจะเชื่อมต่อกันดั่งเพื่อนบ้าน แล้วก็จะมีพิธีกรรมเพื่อให้ลูกหลานนะครับมาแลกเปลี่ยนแล้วก็แต่งงานกัน เพื่อสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรม อันนี้ผมอนุมานเองนะในตอนแรก แล้วปรากฏว่าเรื่องมันก็เกิดครับพ่อของลูซี่หรือว่าตัวเอกนะครับถูกจับตัวไปด้วยสาเหตุบางอย่างครับและด้วยความที่ลูซี่เนี่ยถูกเลี้ยงมาบนทุ่งลาเวนเดอร์ที่เขาคิดได้คือพ่อกูโดนจับ ปะ ตามหาพ่อ โดยที่เขาไม่รู้อะไรเลยแบบ สิ่งเดียวที่เขารู้คือคนที่จับตัวไปชื่อมอลเตอร์หรืออะไรสักอย่าง แค่นั้นนะครับ แล้วเขาก็แอบออกจากหลุมหลบภัยขึ้นสู่ผิวโลกครับ สถานที่ที่เป็นนรกของจริง ที่ที่คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด ป่าเถื่อน ไร้อารยะ เรามีคนทั่วไปที่เอาชีวิตรอดหลังจากสงคราม เรามี The Ghoul คนที่ถูกรังสีและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม เรามีพาราดอนภาพ Brotherhood of Steel กลุ่มทหารที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่พยายามพยุงความยุติธรรม Fallout เนี่ยครับเป็นซีรีส์ที่นำเสนอช่องว่างระหว่าง คนที่มีเงินกับคนที่ไม่มี ในโลกที่คุณจะเป็นคนฆ่าหรือถูกฆ่าได้ดีมากครับ คุณจะได้เห็นสุดยอดแห่งความแตกต่าง ระหว่างโลกบนผิวกับในหลุมหลบภัยครับ แล้วมันจะมีความลับอีกมากมายครับที่รอให้คุณค้นหาอยู่ Fallout ครับ Prime Video มีลองไปหาดูกันได้นะครับ หลังจากนี้อาจจะมี spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อนแล้วค่อยมาฟังผมวิจารณ์ก็ได้ครับ ส่วนตัวครับผมรู้มาก่อนครับว่าเรื่องนี้มันสร้างมาจากวิดีโอเกมก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่เคยเล่นหรือว่าตามไปดูคนใน YouTube มาก่อนทำให้ผมมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะน้อยครับ มันจึงมีหลากหลายคำถามมากครับที่เกิดขึ้นกับผมระหว่างที่ดูซีรีส์นี้ เช่น The Goo คืออะไร คนที่อาบรังสีเยอะๆแล้วจะกลายเป็นแบบนั้นเหรอ เรื่องราวมันเกิดมากว่า 200 ปีแล้ว แล้วทำไมคูเปอร์ยังมีชีวิต การกลายเป็นกูมันทำให้ยืดอายุเหรอ คือตัวซีรีส์ไม่ได้เล่าอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ที่ผมจะสื่อคือผมรู้อะไรเกี่ยวกับจักรวาล Fallout ค่อนข้างที่จะน้อยครับ ที่จะรู้ก็แค่จากที่ซีรีส์นำเสนอให้ฟังเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครอยากเสริมข้อมูลอะไรก็เชิญข้างล่างได้เลยนะครับ ตัวบทดูลื่นไหลดีครับนำเสนอได้น่าสนใจ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากครับ นักแสดงแต่ละคนก็ทำออกมาได้เยี่ยมเช่นกัน ผมชอบความเป็น retro futuristic ในเรื่องนี้ครับ มันคือความเก่าๆ แต่ยังดูทันสมัยในตัวครับ เหมือนคุณย้อนกลับไปถามคนในยุค 60 นะครับ ว่าโลกอนาคตจะเป็นแบบไหน คนสมัยนั้นก็จะจินตนาการภาพออกมาประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเนื้อหาที่เหลือนะครับยังคงน่าสนใจและก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้ถูกหยิบมาเล่นได้ เช่นช่วงเวลาหลังจากเกิดระเบิดใหม่ๆ อันนั้นก็น่าสนใจครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เบื้องหลังของวอลอื่นๆ ที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ส่วนตัวชอบมากครับซีซั่น2มาแน่ และนี่รู้สึกว่าควรไปตามซื้อเกมมาเล่นด้วย เพื่อใครมีความรู้เนี่ยครับช่วยแนะนำผมหน่อย ว่าถ้าจะตามเล่น Fallout เนี่ยครับต้องเริ่มภาคไหน แล้วก็ยังไงดี คอมเมนต์ไว้จะขอบคุณมากครับ ผมให้ 9.5 เต็ม 10 ครับ เป็น 8 ตอนที่สนุกมากเลย Enjoy the show ครับ สวัสดีครับ
Gotta make a move to a town that's right for me. Town to keep me moving, keep me grooving with some energy.